ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้นะคะ คุณนกก็มาถึงที่สตูก้าแล้วนะคะ ก็เลย ตอนนี้ก็ นั่งรับประทานไก่นะคะ ในในระหว่างที่นั่งอยู่ในสตูก้านะคะ ก็ อากาศค่อนข้างอบอุ่นนะคะ แต่ข้างนอกนะคะ อากาศจะหนาวเย็นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ขอทานไก่ก่อนเนาะ เติมพลังก่อน เดี๋ยวจะพาพลัง เอฟ ซี นะคะ ออกไปชมทะเลสาบนะคะ ออกไปชมรอบๆของสตูก้าบ้านพักร้อนนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ขอทานไก่ก่อนค่ะหลังจากที่ขับรถมานะคะ ประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะคะ เพราะว่าระยะทางมันห่างประมาณสองกิโลนะคะ จากเมืองซันวิเกนนะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่า บรรยากาศหนาวเย็นมากๆเลยค่ะอืมไก่อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่จะเดินทางออกจากเมืองซันวิเกนใช่ไหมคะ ก็แวะซื้อไก่ก่อน ที่ห้างเทมโป ขออนุญาตทุกท่านนะคะ ขอใช้มือค่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่ทานไก่หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็นั่งพักอีกสักนิดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆนะคะ รอบๆบ้านพักร้อนนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่บ้านพักร้อนแล้วนะคะ เพราะอากาศข้างนอกมันไม่ได้อบอุ่นนะคะ อากาศข้างนอกค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนะคะแต่ภายในบ้านพักนะคะ จะอบอุ่นมากๆเลยค่ะ มีทั้งเตาฝิงนะคะ เดี๋ยวโชว์เพื่อนๆนะคะ แล้วก็เครื่องทำความร้อนนะคะ เดี๋ยวขอตัว เก็บจานก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็มาคุยกันต่อนะคะ ตอนนี้อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะไปชมบรรยากาศ ด้านนอกนะคะว่า อากาศจะเป็นอย่างไรแล้วก็ธรรมชาติจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ก็ จานอันนี้นะคะไม่ต้องล้างนะคะเราใช้ทำความสะอาด และ สามารถใช้ ทานอาหารมื้อเย็นได้อีกนะคะ เพราะว่า คุณนกทานไก่นี่ก็เพื่อรองท้องนะคะเดี๋ยวจะ รอบเย็นนะคะ ก็ประมาณสัก ห้าโมงนะคะ สี่ห้าโมงเย็นก็ จะทานเป็นปิ้งย่างอีกนะคะ ซื้อฮอทดอกมาแล้วนะคะ มาทานกับขนมปังอ่าอันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้ว เนาะ เดี๋ยวขอ สวมเสื้อยักษ์ก้าหนาก่อนนะคะก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะคะตอนนี้ด้านนอกนะคะอากาศเริ่มมืดแล้วนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆนะคะออกไปชมบรรยากาศด้านนอกนะคะไปดูทะเลสาบน้ำจืดช่วงเวลาเย็นๆกันนะคะเดี๋ยวก่อนออกไปก็ขอสวมเสื้อนะก็จะโชว์เตาฝิงด้วยค่ะว่า ถึงอากาศจะหนาวเย็นนะคะแต่ภายในนั้นอบอุ่นเพราะมีเตาฝิงแล้วก็มีเครื่องทำความร้อนนะคะ เดี๋ยวจะโชว์เพื่อนๆเลยเนาะ ใครที่ ชอบการดูคลิปเกี่ยวกับ คลิป ต่างประเทศนะคะ ก็ติดตามคุณนกได้เลยนะคะเพราะว่าคุณนกนี่ จะทำคลิปที่แตกต่างกัน ถ้านึกอยากจะทำค่ะ พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับข่าวสารก็จะทำ คลิปคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็จะทำนะคะของคุณนกจะไม่ตายตัวนะคะท่านใดที่ชอบนะคะชอบการพูดคุยชอบคลิปการท่องเที่ยว ก็ติดตามคุณนกได้เลยค่ะ ค่ะนี่คือเตาฝิงนะคะเพื่อนๆ ข้างในบ้านพักนะคะก็จะบรรยากาศก็จะอบอุ่นนะคะนี่คือเตาฝิงค่ะ เตาฝิงที่อยู่ในบ้านพักนะคะ นี่คือครัวเล็กๆนะคะ และนี่ก็อาหารที่เราเตรียมมานะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็มีตู้เย็นด้วยค่ะ เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ มีตู้เย็นด้วยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือโซฟานะคะ โซฟาเล็กๆ และนี่คือเตียงนะคะ ที่จะนอนคืนนี้นะคะ นี่คือเตียงนอนห้องนอนนะคะ แล้วก็บรรยากาศด้านนอกค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ทะเลสาบ ทะเลสาบค่ะ ก็อาจจะรกๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือจุดที่คุณนกจะจะนั่งทำงานนะคะ จะนั่งทำงานเกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอนะคะ ให้ชมอีกครั้งนะคะ นี่คือด้านนอกนะคะ ด้านนอก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆออกไปชมบรรยากาศด้านนอกเลยค่ะ ก่อนที่จะอากาศหนาวเย็นมากกว่านี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือห้องนอนนะคะ แล้วก็ที่เห็นด้านนอกก็คือทะเลสาบน้ำจืดนะคะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเลยค่ะ ไปชมบรรยากาศอันหนาวเหน็บนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็ออกมานอกบรรยากาศเลยนะคะ ข้างหลังก็เป็นสตูกานะคะ บ้านพักร้อน อากาศเย็นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ด้านหลังก็จะเป็นป่านะคะ ล้อมรอบไปด้วยป่านะคะ มันเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปีนขึ้นไปบนก้อนหินก่อน ตอนนี้คุณนกอยู่บนก้อนหินนะคะ ให้เห็นบรรยากาศกันเลยค่ะ บ้านพักค่ะ สตูกา ทะเลสาบค่ะ ให้เห็นกันเลย เพื่อนๆที่ติดตามคุณนกอยู่ก็คงจะชอบบรรยากาศแบบนี้ใช่ไหมคะ โอ้ยลมพัดหนาวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแรงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆให้ชมทะเลสาบดีกว่าค่ะ ทะเลสาบ ค่ะ อืม นี่มายืนอยู่ใกล้น้ำแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ โอ้ยอากาศเย็นมากๆเลยเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยค่ะ โชว์เพื่อนๆแล้วเนาะโอเค เอ่อมุมกล้องนี้จะชัดหน่อยนะคะจะไม่มืดนะคะ ก็ให้เห็นทะเลสาบกันเลยนะคะ ตอนนี้ยืนอยู่ใกล้มากๆแล้วลมพัดแรงมากๆแรงมากๆค่ะอากาศหนาวเย็น แล้วคุณนกก็ไม่ได้สวมถุงมือด้วยนะคะเพื่อนๆให้ชมบรรยากาศกันเลยสวยไหมคะโอเคเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องกัญญา Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะเพราะว่าโฆษณานี่คือหัวใจหลักเลยนะคะ แล้วเรา พบกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ